เนี่ย เห็ดนี่ เห็ดมันน่าจะฝุ่นจากปุ๋ย อยู่เนี่ยดูไหม เนี่ย เต็มเลย ดูสินี่ เยอะเลย อ้าว ดอกไม้สวย ช่วย <laughs> จูเนียร์ ดอกไม้สวย พอแล้ว จูเนียร์ ยายเห็นเห็ดอีกแล้ว เนี่ย เต็มเลย เนี่ย แต่ว่ามันกินบ่ได้ เห็ดนี่มันเป็นเห็ดผีเบื่อ ขึ้นหลาย ไป ไปกัน <laughs> เอาน้ำดื่มไหมครับ ทำไม เพราะอะไร เบื่อแล้วสิ มาแค่นี้เบื่อแล้ว
ร้อน
ถอดเสื้อ ซิปนี่ รูดออก ครับ มาแค่นี้ก็เบื่อ
ใช่
ยายถ่ายอยู่นะ
อ่า
ครับ
โอเค
มาเสื้อยายถือให้
เบื่อ
อะไรนี่ ตุ่มเหรอ
อ่าเหนื่อย
มา มาเสื้อมายายถือ เอ้า
ดูเหงื่อไหลแค่ไหน
ครับ ไหนเหงื่อ เอาออก กางแขนออก หาย หายใจลึกๆ หายใจลึกๆ
ขาปวด
ขาก็ปวดเหรอลูก ตายแล้ว ต้องนวดขาแล้ว
ไม่ต้องนวด
ไม่ต้องนวดเหรอ
นั่งตรงนี้แล้วกัน
<laughs>
ดูก่อน นั่งได้ แต่มันจะทิ่มตูด
จะทิ่มตูดอยู่เนี่ยสิ
อุ้ย ไปดูก่อนไปอ้อมดูก่อนว่าหมามันยัง
ครับ
ถ้าเห็นเอ่อ
นี่ไง
ใช่ ถ้าเห็นวิดีโอเมื่อกี้
<laughs> เออหมามาแล้ว <laughs> ไปอ้อมดูก่อนว่าหมามามาหรือยัง ก็ฝนมันตกเนาะใครจะไปอยู่
ใช่แล้ว
ยังไม่ได้ถ่ายน้ำพุเลย
ใช่เดี๋ยวได้
พรุ่งนี้วันอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเนาะ
พรุ่งนี้วันอะไรครับ หืม พรุ่งนี้วันอะไรครับ อ๋อทำไมมีควันไฟอ่ะ พรุ่งนี้วันอะไรครับ
วัน วันวัน
เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ ถ้าไม่รู้ภาษาไทย
วันที่สิบเจ็ด
วันวัน
เจ้าเดย์
Sunday
ใช่
ต้องไปโรงเรียนไหม
ไม่ต้อง ต้องต้องต้อง
แอร์เข้ามาแล้วใช่ไหม แอร์เย็นแล้วใช่ไหมที่โรงเรียน
เป็นไรไหมเนี่ยตรงนี้ ตรงคาง
ตุ่มนิดหน่อย เป็นไง เหนื่อยไหม
อืม
ไม่อยากมาอีกแล้วใช่ไหม แต่ยายมาเดินทุกวันนะ ไหนรถเราอยู่ไหน อ้าว คลิปนี้เก็บไว้แค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จูเนียร์ด้วยนะครับ
บาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ